ตีไว้เหลือแค่สองมัดเท่านี้
ครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิว สลิงนะครับ สลิงใหม่ครับ อันนี้ถือว่าเด็ดครับผม เด็ดกว่าตัวเก่าครับ ครับ เอียดีครับผม ครับ สามารถดัดคืนง่ายครับผม ถือว่า ใช้ได้ครับ สำหรับงานพังพอนครับ รอติดตามชมครับผม สลิงใหม่ครับ เพิ่งค้นพบครับผม ครับ ฝากติดตามเลยนะครับ รอชมรอชม ถือว่าเด็ด ครับแค่นี้แหละครับ อยากสู้